สุสิมสูตรว่าด้วยสุสิมเทพบุตร ร้อยสิบ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ท่านพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระอานนท์ดังนี้ว่า อานนท์เธอชอบสารีบุตรหรือไม่ ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใครเล่า ที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรเป็นบัณฑิต มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น มีปัญญาร่าเริง มีปัญญาแล่นไป มีปัญญาเฉียบแหลม มีปัญญาชำแรกอดทนต่อถ้อยคำ เป็นผู้ทักท้วง ตำหนิคนทำชั่ว ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น อานนท์ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบสารีบุตร อานนท์สารีบุตรเป็นบัณฑิตมีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น มีปัญญาร่าเริง มีปัญญาแล่นไป มีปัญญาเฉียบแหลม มีปัญญาชำแรกกิเลส มักน้อยสันโดษเป็นผู้สงัดไม่คลุกคลี ปรารภความเพียร เข้าใจพูด อดทนต่อถ้อยคำ เป็นผู้ทักท้วงตำหนิคนทำชั่ว ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงายไม่ใช่คนมีจิตวิปลาสจะไม่ชอบสารีบุตร ครั้งนั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคและท่านพระอานนท์ กำลังกล่าวสรรเสริญคุณของท่านสารีบุตรอยู่ สุสิมเทพบุตร ผู้มีเทพบุตรบริษัทจำนวนมากแวดล้อมแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควรแล้ว ได้กราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคตเจ้า ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรเป็นบัณฑิต ตำหนิคนทำชั่ว ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตร เพราะว่าข้าพระองค์เข้าไปหาเทพบุตรบริษัทใดๆ ก็ได้ยินเสียงพูดอย่างหนาหูว่า ท่านพระสารีบุตรเป็นบัณฑิต มีปัญญามาก มีปัญญาหนาแน่น มีปัญญาร่าเริงมีปัญญาแล่นไป มีปัญญาเฉียบแหลม มีปัญญาชำแรกกิเลสมักน้อยสันโดษ เป็นผู้สงัดไม่คลุกคลี ปรารภความเพียร เข้าใจพูด อดทนต่อถ้อยคำ เป็นผู้ทักท้วง ตำหนิคนทำชั่ว ใครเล่าที่ไม่ใช่คนพาล ไม่ใช่คนมุทะลุ ไม่ใช่คนงมงาย ไม่ใช่คนมีจิตวิปลาส จะไม่ชอบท่านพระสารีบุตร ครั้งนั้น เทพบุตรบริษัทของสุสีมาเทพบุตร เมื่อสุสีมาเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณของท่านพระสารีบุตรอยู่ ต่างปลื้มปิติเบิกบานใจ เกิดปิติโสมนัสมีรัศมีวรรณะเปล่งปลั่งปรากฏอยู่ ดุจแก้วมณีและแก้วไพฑูรย์อันงดงามตามธรรมชาติ ถูกในช่างเจียระไนดีแล้ว แปดเปลี่ยม วางไว้บนผ้ากำพลสีเหลืองส่องแสงแพรวพราวสุกสกาวอยู่ฉะนั้น เทพบุตรบริษัทของสุสีมาเทพบุตร เมื่อสุสีมาเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณของท่านพระสารีบุตรอยู่ ต่างปลื้มปีติเบิกบานใจ เกิดปีติโสมนัส มีรัศมีวรรณะเปล่งปลั่งปรากฏอยู่ ดุจทองแท่งชมพูนุช เป็นของที่บุตรนายช่างทองผู้ขยันใส่เบ้า ล้อมไล่มนทิน จนสิ้นราคีแล้ว วางไว้บนผ้ากำพลสีเหลือง ส่องแสงแพลวพราวสุกสกาวอยู่ฉะนั้น เทพบุตรบริษัทของสุสีมาเทพบุตร มีรัศมีเปล่งปลั่งปรากฏอยู่ดุจดาวศุกร์ เมื่ออากาศปลอดโปร่งปราศจากหมู่เมฆในฤดูสาธการ ส่องแสงแพลวพราวสุกสกาวอยู่ในเวลาใกล้รุ่งฉะนั้น เทพบุตรบริษัทของสุสีมาเทพบุตร เมื่อสุสีมาเทพบุตรกำลังกล่าวสรรเสริญคุณของท่านพระสารีบุตรอยู่ ต่างปลื้มปีติเบิกบานใจ เกิดปีติโสมนัสมีรัศมีวรรณะเปล่งปลั่งปรากฏอยู่ ดุจดวงอาทิตย์ เมื่ออากาศปลอดโปร่งปราศจากหมู่เมฆในฤดูสาธกาล พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ขจัดความมืดที่มีอยู่ในอากาศทั้งปวง ส่องแสงแพลวพราวสุขสกาวอยู่ฉะนั้น ครั้งนั้น สุสีมาเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาค ปรารภท่านพระสารีบุตรว่า ท่านพระสารีบุตร ใครๆก็รู้จักดีว่าเป็นบัณฑิต ไม่ใช่คนมักโกรธ มีความมักน้อยสงบเสงี่ยม ฝึกแล้ว มีคุณงามความดี อันพระศาสดาทรงสรรเสริญ เป็นผู้แสวงหาคุณอันยิ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสคาถาตอบสุสีมาเทพบุตรปรารภท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตรใครๆก็รู้จักดีว่าเป็นบัณฑิต ไม่ใช่คนมักโกรธ มีความมักน้อยสงบเสงี่ยม ฝึกอบรมดีแล้ว รอเวลาอยู่ สุสีมาสูตรที่เก้าจบ